ออกเดินทางแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เวลาตี 4 ค่ะ เดินทางแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว สมาชิกคนขับ
คุณมันดำสูงเอาน้ำมีบี
พูน สมาชิกเก็บเห็ดแต่ละคน <laughs> โอ้แผ่แหว่อยู่ <laughs> ใส่หมวก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ตี 4 เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้ ไปเก็บเห็ดต่อเด้อจ้า อำเภอเชียงคาน ไปแล้ว น้อมสีดีปัดจ้า <laughs> พี่น้องคุณนะ สมาชิกหลายคักเด้อ มื้อนี้ม่วนคัก พ้อกันคลิปหน้าจ้า
เติมพลัง เติมพลัง
เติมพลังพี่น้อง กาแฟผู้ละแก้วก่อน กินกินกิน โซเฟอร์ สดชื่นขนาด
เกียบมันตายว่าน
ไป ขึ้นรถบัดนี้ มา มาทางพี่ ย่าเปิดขึ้นเลย นี่นี่ เอาขึ้น ผู้ขึ้นผู้เดียว มาย่ามาทางพี่เจ้าเหรอ มาฮอดแล้วพี่น้อง ป้องปายทุกคน ปั้นคำใหญ่ๆ เด้อ มันๆ สุคน วอร์มเครื่องแล้ว แม่เกิบเด้ วอร์มแล้วติย่า ครบไป โอ้ย บรรยากาศดีดี อยู่เชียงคานคือเก่าจ้า อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จ้ำแม่ จ้ำแจ่วปลาแดก ผู้ใดอยาก ผู้น่ะ คือปั้นคำหน่อยเถอะดิก็จ้ำ
มันบ่อยาก
เจ้ พี่น้องป้องปาย ผู้น่ะ เอาปั้นคำใหญ่ๆ เฒ่า มันสิ เฮ้ย เนี่ย อันเด้อ บรรยากาศดีคักจ้า ฮอดแล้วพุ้นภู ป๊าด บรรยากาศดี
รถนี่มันเกิดบ่พุ่นนี่
พุ้นพุ้น
บ่ บ่ อันนี้บ่แม่นโคก
พี่น้องเอ้ย คนหลายคักพุ้น แตกสาบลาบอยู่ ว่าแม่นมีแต่ไทเจ้าของ บ่แม่นตัวนี้ พุ้น เขาเจ้ามีแต่คนมาหาเก็บคือกันเด้อพี่น้อง สั้นค่ะ ครบพร้อมจ้ามื้อนี้ สมาชิกเตรียมพร้อมมื้อนี้ มันๆ เด้อจ้า เก็บเห็ดเผาะทุกคนพี่น้อง เอ้ย เอาแม่คำเดียวเร็วๆ สิหมดคลิปแล้ว ไปจ้าพี่น้องพุ้น เก็บเห็ดเด้อ
ไปสิเหี่ยวอย่ามาถ่าย
มา มา
ไปไป ม่วนบ่ ม่วนบ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งลัดแปลงผักมา อันนี้ป่าอิหยังนี่เบ โอ้ย บ่ทันได้ขึ้นฮอดภูอยู่ เมื่อยแล้วพี่น้อง โอ้ย ม่วนคัก โอ้ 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 นางบีจ้า เมื่อย เมื่อย นางบีสะใภ้ไทยหนองบัวจ้า ไปเฮาพี่น้อง
เป้าหมาย จุดหมายปลายทางอยู่เทิงภู
ป้าใหญ่บ่ทันได้ฮอดไสอยู่ เซาเมื่อยหาบหาบอยู่
ไปแล้วจ้า เบิ่งเด้อ มื้อแลงผู้ใดสิได้เห็ดหลายกว่ากัน
ไปจ้าพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ข่อยเมีย โอ้ย บ่ได้ฮอดไสจ้านั่น อยู่มาเทิงภู โอ้ย เมื่อยอีหลี บรรยากาศดีบ่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เปลี่ยนภูใหม่เลย สูงแล้วก็ชันพร้อม บรรยากาศดีคัก เฮ้ย มันๆ มื้อนี้
เบิ่ง คือมากินข้าวลงมือเด้อ
บรรยากาศดีคักเด้อพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงัดดีขนาด มันก็มาหานำใต้ต้นจิกตกลางจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เวลาขุด เฮาก็ขุดไป เขาเจ้าขุดลางเทื่อก็ขุดบ่หล่อน เฮาก็มาขุดอีก เบิ่งวิธีขุดจั่งซี้ ซ้อนนี่เขาย่าเพิ่นก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อย นี่เฮาก็ขุด หาบ่เป็นก็สิขุดหล่อนแหน่จักหน่อยล่ะ ผู้เพิ่นเป็นเนาะ หาลางเทื่อมันอยู่นำโขดจั่งซี้เด้อค่ะนี่ นำข้างกอข้างหยังจั่งซี้ นี่ เคลียร์ออกมา ลางเทื่อก็มี ลางเทื่อก็แล้วแต่บางหม่องก็หลาย อันใดบ่มีเฮาก็ย้ายไปใหม่ไปเรื่อย ลางเทื่อมันก็ขึ้นไปนำขาดโขดข้างหินไป เห็ดเผาะเนาะ ขึ้นไปจั่งซี้แหละ หม่องชื้นๆ จั่งซี้ค่ะ แต่ว่านี่มีแต่โขดหินพุ้น หาไปนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โชคดีก็สิพ้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นางบีแหน่เด้อพี่น้อง มาเลาะซอยเพิ่น ก็ม่วนไปคนละแบบ การใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองหลาย มื้อนี้ได้กลับบ้านมา ก็มีโอกาสก็พาพ่อแม่พาย่านี่มักเด้อ อันผู้ใดว่าเห็ดมันหาง่าย เว้าแล้วก็มาหาซอยแหน่เด้อ เว้าแล้วก็ไป เมื่อย โอ้ ผู้พิชิตเห็ดเผาะ หมานคักจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย นี่อยู่เทิงภูพุ้น ใกล้สิฮอดภูลูกนั่นแล้วพุ้น ใกล้สิอยู่ยอดแล้ว โอ้ย บรรยากาศจ้า พี่น้องป้องปาย พุ้นสิได้ขึ้นไปฮอดพุ้น เทิงพุ้น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เร็วๆ ไปแล้วจ้า
ใช่กับเพิ่นทางไหน
อุ่น เสียงเพิ่นคืออยู่ฝั่งพุ้น หมานหมานครับ โอ้
ครึ่งโลนี่แหละ ถ้าไปหามาก็หาพอได้นำเขาอยู่
โศกโศกปะเฮา ยีละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่เทิงยอดภูพุ้น ทันได้ฮอดอยู่ ข่อยเมื่อย โอ้ย เห็นมาสูงหายสูงขาด พุ้น บรรยากาศจะเบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้น เจ้าเห็นบ่ พุ้น โอ้ สูงจนมือสั่นแขนสั่นหมดแล้ว ถ้าได้ฮอดอยู่ โอ้ย วิวเทิงภูเทิงผา บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าขาลงนี่แหละคือขึ้นยากอยู่เนาะ บัด เป็นตะกลิ้งคุลุกคุลุกคุลุกลงเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ มาหาเห็ดพะนะ ได้การขนาดเลยจ้าพี่น้อง หาหมู่บ่ทันได้พ้ออยู่พุ้น หาหมู่อยู่ สิไปกินข้าวเทิงภูพะนะ สิได้กินบ่ล่ะเนาะ จะช่วงเป็น โอ้ย ปวดขา โอ้ย ผู้ใดว่ามันหาง่าย มาหาซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อย เว้าแล้วก็ไป ลงภู บ่แม่นหยังดอก เมื่อยคัก บรรยากาศดีอยู่ มีแต่น้ำขวดเดียวมานำ ในกระเป๋าพ่อบ้านพุ้น จักสิฮอดบ่ล่ะ ขึ้นไปก่อนเฮาแล้วพุ้นพี่น้อง โอ้ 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 นี่ละ ม่วน สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศภาพบนภูเขาจ้า ระหว่างมาเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง จั่งใดสิฮอดง่ายบ่ล่ะเนาะ เบิ่งดู พุ้น จนสิฮอดภูหน่วยพุ้นแล้ว สูงบ่สูง พุ้นแล้ว จนเห็นแต่ข้างล่างพุ้น ถ่าแม่ย่าอยู่จ้า แม่ มันสั่นเด้ บรรยากาศ เพีย มันทันได้ฮอดอยู่ ยามลงสิบ่กิ่งติเฮา อีพ่ออีแม่เอ้ย พุ้น ถ่าแม่ย่าบ่ทันได้มาฮอดอยู่ เมื่อยปวดขาแล้วพุ้น โอ้ย ไปละจ้า บรรยากาศดีๆ มาฝากจ้าพี่น้อง ลืม
แซ่บไปเด้ เขาเอิ้นว่านี่หยังวะ ยอดนี่หยังก่อน ส้มขี้มอด มันพอดีเด้
อ้าว นั่งขึ้นมากินข้าวแม่
จ้ำกับหยัง
ปลาติตึก
ปลาแดกบอง โตมัน
ได้ทุก
เพิ่นจัดการแล้ว
ได้อยู่
ตามด้วยเห็ดเผาะ
เพราะว่าเขาเสียเอาเมื่อวานนี้เขาแบกลง
สดๆ เลย
เอาเก่าคักเอาเนี่ยเนาะ เอ้ย มารอมานี่
ใส่ เสียงดังกรอบไปหนึ่ง
ยิ้มให้ปอดดิ กับแก้วแซ่บอยู่
ไป พี่น้อง เต็มแล้ว
โอ้ย มันก็ปั้นบ่ได้คือกันล่ะ สิอันนมใส่ก็สิได้ตักกินเอา
สิปั้นได้บ่ได้แล้ว
ฮะ
หนึ่งตั้งแต่
แต่สั่ง เอ้า มันปั้นบ่ได้เนาะสู
ดีท่าทำไมยังกินข้าวได้ปลาเลยบ่
ปั้นบ่ได้
แซ่บครับ
ตายอดตายอยากค่ะ
ดำแล้ว
ดำแล้ว
ดำ
เอาเบมันกินหยังก็เป็นตาแซ่บดอกหญ้าเอ้ย
เอามานี่แซนด์วิชน่ะ
นี่เด้อ
แซนด์วิชโบราณเด้
เบกินอันนี้ จ้ำกับอันนั้น
เคียขึ้นมาน้ำมันนั่นแหละ ดอกบักใหญ่ทอด
เงินเขา
เออ ดอกใหญ่อยู่เนาะ ขึ้นมาใส่
เอาไปไหม บ่เอาว่ะ
พี่น้อง พักเมียก่อน
ป้าเจ๊สีไหม
พี่น้อง โอ้ย เจ๊สีเอาไปใช้กับมันดอก
แจกมันดวงดิ ดวงคือกัน
ได้มายังขึ้นมา
ได้คำ
ป๊าด คุณน่ะ
ซื้อมาได้คำหมาน
ปีนี้ดวงเราขึ้น
ได้คำหมาน
เรียกคำหมาน
ข้าวโพด สองรอบแล้วนะปัน ไม่งั้นว่าอีซุกอีนี่ลงก้อนหิน
บ่แซ่บอยู่
เขาบอกมุกกับบ่รับจักอย่าง ที่น้ำสนองเขาอีกเยอะ เมื่อนั้นก็ไปแกล้งแล้วก็พากันตกคู่กับพี่รัฐสองคน
ไว้เราสักสิทธิ์เด้อ
นั่นน่ะยาบักขามป้อมนี่
เขาเล่นมุกก็บ่รับมุกจักอย่าง
ไปพี่น้อง ป้องปายสุคน นี่
ใส่บักขามป้อมจักหน่วยกันนะ
เอาแม่เอาให้หมด
เป็นยังไงกิน
แล้วสิตก
แล้วสิเด้อบ่น่ะบ่
มื่นก้อนหิน
เมืองเชียงคาน เมืองแม่น้ำโขง
จังเห็นน้ำโขง
ก้อนใหญ่ๆ หุ่นจังค่อย
ดี เมียสิ เมียมื่นดีใจเบิด วันที่ตกข้างล่าง
จะไปแบกขึ้นมาลองเบิ่งจ้ะ
ว่าแบกแล้ว
โพดโพยังวะ
โพแจ้งความอย่างเดียวเลย
ขึ้นมา เจ้าเลี้ยวเลี้ยว เขาก็เลี้ยวคือกันล่ะพะนะ
เออ เหยียบหัว
ยาแล้วกินส้มเบิ่ง แจ่วปลาแดก
มาน้ำกับน้ำส้มบ่ได้
เห็นโอเบกินก็ <laughs> ส้มแจ่ว
ส้มขี้มอด
โอ้ย กินส้มมัน
มันก็แซ่บ
เห็นคนกินเลยเนี่ย มันบ่คือส้มม่วงเนาะ ส้มม่วง
มันเป็นใบอีหยัง
ส้มม่วงมันส้มแห้ง อันนี้ส้มพอดี ส้มพอดี
ใบขี้มอด
ส้มม่วงมันเจ็บแข้ว
มันเป็นยาพร้อม
อันนี้มันส้มๆ มันจักหน่อย
แซ่บแซ่บ
เฒ่าเก่าเฒ่าโบราณเขาเจ้าเอาไปทุบซักผ้า ต้นขี้มอด เป็นทั้งยา
กินซอยกัน
เป็นทั้งผงซักผ้า
ส้มเอ้ย
ถ้าหมู่บ้าน
บรรยากาศจ้า
กินข้าวเย็นกับ
กินแล้วก็มาโซกัน
โอ้ แค้น กินหยังก็แค้นอื่นก็บ่
โซกันแล้วก็สิฟ้าวลงไป
สามพี่น้อง มา น้ำสีดีปัด
สี่พี่น้อง
โอ้ สี่ติ
โอ้ ก็ยังว่าน้อมสีดีปัด
ก็ยังว่าบ่เห็นหุง
รู้ใส่
เห็นบ่นั่น ใส่แว่นตาคือยาสีนั่น ไปพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วก็สิพากันลงไปละเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เด้ ใส่แว่นตาเอาเปรียบหมู่เด้อ
ผักหยัง
กินกันได้ผักป่า อันผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นบักต้นส้มขี้มอด มันเอาไว้กินกับแจ่วกับลาบกับหยังก็ได้
มันสิออกส้มๆ บ่
รสชาติออกส้มครับ กับป่นกับแจ่ว แซ่บอยู่ ติดใจก็เลยย่างกลับมาเอา
คล้ายๆ ใบอันนั้นบ่วะ
คล้ายๆ ใบติ้ว
เออ คล้ายๆ ใบติ้ว
รสชาติ
ใบชะมวงบ่ยา
คันผู้ใดฮู้จัก
เนาะ ตระกูลเดียวกันเนาะยา
ผู้ใดฮู้จักใบติ้วมันใกล้เคียงกันครับ
สิต้มใส่ปลานี่สิกินสด
พากันเก็บ
รสชาติคล้ายใบติ้วเด้อ
กับยาน้อง
กินแซ่บ
โอ้ บรรยากาศเทิงโขดหินพี่น้อง
ยาขึ้นมา
โอ้ บรรยากาศ
สูงสุด
กับป่นกับแจ่ว
ที่คิด ภู
โพดโพ เก็บเห็ดชมวิว
ภูหินซ้อ โอ้ ภูซ้อหินนี่หยังก็เบิด
ภูหินซ้อ
เออ ภูหิน
ภูดิน
ภูดินซ้อ
ดินซ้อ ดินซ้อ
ภาษาเมืองเลยเพิ่นเอิ้นว่า
ดินซ้อ
ภูดินซ้อ
ภูดินซ้อ
ปกติดินสอ แต่ว่า
แม่น
ว่าดินซ้อ
บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง ปาเฮาได้แนวไปกิน ใส่เมี่ยงเนาะ
ใส่ไก่ใส่หยังก็ได้
ไปจ้า พ้อกันคลิปหน้า
โอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยครับพี่น้อง นี่แหละผลงาน เดี๋ยวลงไปแล้วสิหาเพิ่มได้จักหน่อยก็ยังดี ในจีดอกเครื่องโลนี่ละ เกือบโลอยู่ โอ้ เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย ผมจะมีวิธีหาเห็ดเผาะ เทคนิคดีๆ จะบอกให้พี่น้องรู้ไว้นะ เห็ดเผาะ สมมุติว่าหาเฮาบ่ได้อีหลีนี่ เฮาก็ย่างไปเลย ย่างไปหม่องต่ำๆ พุ้นล่ะครับ แถวต่ำๆ พุ้นล่ะ เฮาก็จอบเขาเจ้า จอบเขาเจ้าก่อน แล้วเฮาก็พกอันนี้ไปนำนี่ ไปขอซื้อเขาเจ้าหน้างานเลย คือตีนภูพุ้นครับ บ่เมื่อย บ่เมื่อย พกไปจัก 300 400 ก็ได้ รับรองบ่เมื่อย โอ้ย เมื่อยหลาย มาเอาประสบการณ์ซื่อดอก มาเอาประสบการณ์ รอบหน้าว่ากันใหม่
บอกแล้วกะ
บอกแล้วกะ
ไป
เหรอ
ว้าย พ้อหยังนี่
เฮ้ย
แม่นอยู่บ่
อู้ย เห็นแล้วโหคุณ
อะปาด
เห็นแล้วโห เห็นแล้วโห
เอาแม่ เอาแม่
เอาอยู่ เอาอยู่ โอ้ย ขาหัก
โอ้ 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 โอ้ย โอ้ ขาหักแล้ว ปาด พี่น้อง พี่น้อง อย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง โอ้ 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 เนี่ยหมดแล้ว ปาด
ละโงกเหลืองกำลังออกด้วยครับ
ปาด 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 เอ้า เอา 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 เจ้าคือหมานแท้
ละโงกเหลืองกำลังออก
มานั่งเหี่ยวอยู่ซื่อๆ ก็ได้เห็ดสาม
ไอ้คนหมาน เอาเร็วๆ สิเคลียร์ สิย่างหา ใส่นี่
ปาด ที่จังใดยังสิบ่แตกบัดนี้
ขามันหัก
ปาด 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 คือโศกแท้วะ อุ้ย
ไปเอานั่น
อาปาด อาปาด ปาด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแน่พ่อ
ฝนตกแล้ว
เอาโทรศัพท์ก็ได้ เออ
พ่อ 2 โลบ่นี่พ่อ ถุงนี่ สอง
สอง เออ
สองกว่า
โทรศัพท์ก็ได้
กระจายออกให้คนเห็นหลายๆ ดึงไปทั้ง
อยากมานำผู้ใด ผู้ใดก็ตัวหน้าตัวหลังเว้ย
เอาดึงไว้
จุ่มกันเลย สวนมาเตี้ย
เออ ว่าแล้ว
ยกขึ้นโซ่
เอาใส่ตัวโทรศัพท์ไปนี่ เออ แต่ว่าโทรศัพท์
หมานคักแท้วะ
มันมีเน็ตแต่อยู่
งานมื้อนี้จ้า พี่น้องป้องปาย เห็ดเผาะ เบ้ย พี่น้อง สี่คน อันนี้คือของผู้ละคนเพิ่น บ้า นี่ของนางบี เด็ดตะกร้านี่ พี่น้องเบิ่ง อันนี้ของยาผู้เดียว
ตามมาเลย
เพิ่นได้หลาย หมานแฮง
มันส่วนสิไล่ลงมา
หนทางสุด
เมื่อยคักแล้วว่าติ กินข้าวป่า หลังจากลงมาเก็บเห็ดจ้า เบิ่งดู เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดก็อยู่ทางข้าง ปุ่น อูปูอีปี โอ้ย หลายให้ เมียเมีย หุ่นผู้หุ่น
มาอีกก็สิได้อยู่ ค่อยเคลียร์ เมีย
มันใส่ปลาแดกเนาะ
แซ่บแซ่บ
ปลาแดก
มันนี่หยังปลากล้วยสิเฮือนนั่นแหมแม่นเด้อเนาะ
พี่น้อง เพิ่นลงมาทีหลังหมู่ ย่าเพิ่นหิวข้าว
ฮอดนี่แล้วก็บ่ลงมานี่วัด
เพิ่นเลยว่าอยู่ซื่อวัด หมู่เจ้าอยู่ซื่อวัด
มาเด้อ กินข้าว กินอิ่มแล้ว
ลงมานี่
เจ้าอันมาทางวัดติบ่พะนะ
เอ๊ะ จักวัดอยู่ไส
เว้ากันไปเรื่อย
นี่
ฟังบ่รู้เรื่อง
นี่ วัดธรรมเมน ธรรมเมน
บ้านทับ วัดธรรมเมน